Light when it's burning low. Only with the sun when it start to snow. Only know you love her when you let her go.
Oh,
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Oh,
แล้วตามชื่อเพลงอยากให้ที่อยู่ต่อ ให้มารักษาใจที่มันยังฝ่อ ลองคิดถึงคนที่มันเคยปลอบ ไปไหนไม่ได้หรอก รู้ตัวดีเธออยากมีรักครั้งใหม่ กูอยากมีรักครั้งใหญ่ มองที่ตะกร้ายังเห็นเสื้อผ้าที่เธอใส่ ก่อนเธอจะบอกว่าอยากไปอยากให้จำตอนที่เราเคยรัก ในตอนที่คุยกันได้ไม่นานนัก ครั้งแรกเลยตอนที่ฉันเป็นคนทัก เพราะอยากรู้จักมานานละ Since the first day you said you love me I hardly feel hungry. I'm trying my best to live with that fact that when call me hack And maybe I'm not your man. I cannot be your fan, I just be your friend because I'm not on trend. ในความรู้สึกตอนที่อยากไป ผมยังคงไม่อยากไง ขอโทษทีที่มันไม่ได้เป็นดั่งใจ เพราะผมไม่ได้เป็นดั่งใคร เธออยู่จีนผมจะบินไป และผมไม่สนเรื่องความไกล โทษทีว่าที่เป็นคนเอาแต่ใจก็เพราะไม่อยากให้เสียไป ผมเลยทำเธอเสียใจ
ผมก็ต้าวูไหน
Only meet the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only love her when you let her go. Ooh. ในวันที่สองเราเคยใกล้ชิด วันที่เราทะเลาะและสนิทวทุกวันที่เคยได้รัก ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทัก ผมยังคงไม่อยากพักโอ้ แล้วทุกๆครั้งที่ยังทำได้ดีอย่างนั้นก่อนสิ้นปี ทุกๆวันจะภาวนาได้คืนและที่เคยให้ยืม เวลาสักก็แค่เสกโลโซจนใหญ่ก็เสกตังโช รู้อย่างหนึ่งว่าพี่ได้ชื่อชาโบ แล้วเจอกันที่เกียวโต Only with the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Ooh, only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.